อินเดียสลดเหยียบกันตายในพิธีทางศาสนาอย่างน้อย 116 ราย ยอดดับเหยียบกันตายยังพุ่งขึ้นต่อเนื่องในรัฐอุตตรประเทศหลังคนหลายแสนคนแห่ร่วมฟังคำสอนจากกูรูทางจิตวิญญาณฮินดูชื่อดังเคยทำงานหน่วยกลองลับตำรวจอินเดีย ยอดเสียชีวิตเหยื่อชาวอินเดียเหยียบกันตายในวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 121 คน และบาดเจ็บอีก 31 คน ในงานพิธีทางศาสนาฮินดูที่เข้าฟังนักเทศน์ชื่อดัง สุรัตน์ ปานซิง อดีตตำรวจหน่วยข่าวกรองลับท้องถิ่นประจำรัฐ หลังพบว่ามีผู้เข้าชมกว่า 250,000 คน สูงกว่า 3 เท่าที่ได้รับอนุญาตจากทางการรัฐอุตตรประเทศโดยรอยเตอร์รายงานว่าในวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 รายงานของตำรวจอินเดียได้เปิดเผยว่ามีผู้เข้าร่วมงานพิธีฮินดูไม่ต่ำกว่า 250,000 คน จัดขึ้นที่รัฐอุตตรประเทศในบ่ายวันอังคารที่ 2 จำนวนผู้เข้าร่วมสูงถึง 3 เท่าของจำนวน 80,000 คนที่ผู้จัดงานนั้นได้ขออนุญาตโดยมีผู้เสียชีวิตล่าสุดไม่ต่ำกว่า 121 ราย และมีผู้บาดเจ็บกว่า 31 คน อ้างอิงจากเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเป็นผู้หญิงมากถึง 112 คน และเด็กอีก 7 คน โดยงานนี้ถูกจัดขึ้นที่หมู่บ้านภูไลมูการกาฮี ในเขตฮาทราส รัฐอุตตรประเทศ โดยที่โรงพยาบาลในเขตฮาทราสที่มีเหยื่อจำนวนไม่กี่คนถูกนำตัวส่งมาที่นี่ แพทย์ได้เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าการเสียชีวิตส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการขาดอากาศหายใจ โดยแหล่งข่าว AFP ได้รายงานว่าในเช้าวันพุธที่ 3 ไม่กี่ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ เสื้อผ้านั้นถูกทิ้งกระจายเกลื่อน และรองเท้ากระจัดกระจายเต็มทั่วพื้นที่โคลนตม ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดโล่งข้างถนนไฮเวย์โดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เล่าว่าผู้คนต่างก็เหยียบกันระหว่างที่คนเหล่านั้นเกิดล้มลงไปในบริเวณน้ำท่วมขังหลังจากออกมาจากงานทางพิธีทางศาสนาที่นักเทศน์ฮินดูชื่อดังนั้นขึ้นให้คำสอนทางศาสนาโดยสำนักข่าว AFP ได้ชี้ว่าเจ้าหน้าที่อินเดียได้อ้างว่าเหตุการณ์เหยียบกันตายที่เกิดขึ้นในขณะที่ผู้คนนั้นพยายามเก็บดินตามทางที่นักเทศน์ชื่อดังนั้นเดินออกไปส่วนเจ้าหน้าที่อีกรายได้กล่าวว่าเกิดจากพายุฝุ่นทรายทำให้ผู้คนตื่นกลัวโดยชีลาเมาเรียตำรวจอินเดียในวัย 50 ปี ปฏิบัติหน้าที่ในวันอังคารที่ 2 ในขณะที่นักเทศน์ชื่อดังกำลังนั่งเทศนาแก่ประชาชนก็ได้เปิดเผยว่าทุกคนฝูงชนทั้งหมดรวมถึงผู้หญิงและเด็กต่างก็พากันเดินทางออกไปจากจุดนั้นในเวลาเดียวกันทำให้พื้นที่ไม่พอและทุกคนต่างก็ล้มทับบนตัวคนอื่นชีลาเมาเรียกล่าว สำนักข่าว AFP ได้รายงานอีกว่าในเช้าของวันพุธที่ 3 มี 4 ศพที่ยังไม่ได้รับการระบุถูกวางบนพื้นในพื้นที่เก็บศพที่ตั้งขึ้นอย่างเร่งรีบภายในโรงพยาบาลในเมืองใกล้เคียงสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่านีน่าเจนแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินประจำโรงพยาบาลให้ความเห็นว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นเพราะหากคุณติดอยู่ในเหตุการณ์เหยียบล้มทับกันการบาดเจ็บส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากการฟกช้ำกระดูกหักหรือว่าร่างกายบาดเจ็บดังนั้นคนจำนวนมากจึงลุกขึ้นและเดินจากไป ทั้งนี้รายงานข้อมูลเบื้องต้นของตำรวจอินเดียได้ชี้ถึงช่วงเวลาที่เกิดความชุลมุนมากที่สุดเมื่อสุรัตน์ปานซิงนักเทศน์ชื่อดังในพิธีที่เขามีอีกชื่อที่เป็นที่รู้จักกันก็คือโบบาบากำลังจะเดินทางกลับออกไปด้วยรถของเขาโดยได้อ้างอิงจากหนังสือพิมพ์ชื่อดังของรัฐเกละพบว่าสุรัตน์ปานซิงเคยเป็นอดีตตำรวจอินเดียในหน่วยข่าวกรองลับระดับท้องถิ่นของรัฐอุตตรประเทศมาก่อนที่จะทิ้งอาชีพตำรวจไปในยุค 90 และกลายเป็นนักเทศน์ชื่อดังที่มีการเทศน์โดดเด่นเป็นของตัวเองและพบว่าเขานั้นมักจะแต่งชุดขาวเป็นหลักและกูรูนักเทศน์ได้เริ่มต้นสั่งสอนชาวแดนภารตะเกี่ยวกับการบรรลุทางจิตวิญญาณและเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ส่งผลทำให้เขานั้นมีสาวกและผู้ติดตามเป็นจำนวนมากในหลายพื้นที่ของรัฐอุตตรประเทศและจากรัฐใกล้เคียง ผู้แสวงบุญจำนวนมากที่เข้าร่วมต่างก็พากันตะโกนและก็วิ่งเข้าหารถและล้มทับคนอื่นๆที่ยังคงนั่งอยู่อ้างอิงจากรายงานและมีหลายคนล้มลงในพื้นที่ขังน้ำเอ่อและมีคนเปียกลื่นลอยอยู่ สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานอีกว่ามีผู้แสวงบุญบางส่วนวิ่งไปยังพื้นที่เปิดโล่งที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อหนีการเหยียบกันตายแต่ลื่นและล้มลงในทางเดินของฝูงชนทั้งหมดเอกสารชี้ด้านนายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีประเทศอินเดียก็ได้แสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและว่ารัฐบาลกลางได้ทำงานร่วมกับทางการท้องถิ่นเพื่อให้แน่ใจว่าผู้บาดเจ็บจะได้รับการช่วยเหลือขณะที่หลังเกิดเหตุร่างของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลโดยแพทย์ได้ทำการรักษาและชันสูตรศพของผู้เสียชีวิตท่ามกลางเสียงกรีดร้องของสมาชิกในครอบครัวที่กำลังสิ้นหวังหลายคนนั้นได้เดินทางเข้าไปตามหาคนรักและหลายศพยังไม่มีญาติเข้ามาตรวจสอบสำหรับอินเดียได้เผชิญกับโศกนาฏกรรมในพิธีกรรมทางศาสนาอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากฝูงชนจำนวนมากรวมตัวกันในพื้นที่แคบและแทบไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ประเทศอินเดียนั้นซ้ำรอยเหยียบกันเสียชีวิตในศาสนาพิธีเมื่อย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2565 ช่วงเวลา 3 นาฬิกาหรือว่าตี 3 ได้เกิดเหตุเหยียบกันเสียชีวิตที่วัดไวสโนเทวี ศาสนสถานฮินดู ในแคว้นแคชเมียร์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของอินเดีย ทำให้มีผู้เสียชีวิต 12 คน บาดเจ็บ 13 คน ซึ่งผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เล่าว่า ผู้มีจิตศรัทธาพยายามเบียดเสียดกันเพื่อรีบเข้าไปสวดภาวนารับปีใหม่ ระหว่างที่คนจากภายในเดินสวนกลับออกมา ขณะที่ในเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2556 ก็ได้เกิดเหตุเหยียบกันเสียชีวิต บริเวณสะพานใกล้กับวัดฮินดู ในดาเทีย รัฐมัธยประเทศ หลายคนพยายามเอาชีวิตรอดโดยการใช้สารีผูกกับราวสะพานเพื่อไต่ลงมา ส่วนอีกจำนวนหนึ่งก็ได้กระโดดสะพานหนีตาย ส่งผลให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตรวม 115 คน บาดเจ็บอีกนับร้อยตำรวจเปิดเผยภายหลังว่าผู้คนที่เบียดเสียดกันเกิดการแตกตื่น เพราะว่ามีข่าวลือว่าสะพานที่ทอดข้ามแม่น้ำสินธุแห่งนี้กำลังจะพังถล่ม โดยบนสะพานมีผู้คนเบียดกันอยู่ราว 20,000 คน ส่วนภายในวัดและโดยรอบคาดว่ามีผู้คนอัดแน่นอยู่ถึง 400,000 คน ขณะที่พยานในเหตุการณ์ระบุว่าสถานการณ์วุ่นวายมากกว่าเดิม เมื่อตำรวจพยายามใช้กระบองตะลุยเข้าไปในฝูงชนนับหมื่น ทั้งที่มีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ และมีผู้คนนั้นเบียดกันหนาแน่นมาก ท่ามกลางความตื่นตระหนก โดยสะพานแห่งนี้เคยเกิดเหตุเหยียบกันเสียชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. 2549 ทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องราวนี้ สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ